ใช่
รีบกลับหอ
สามร้อยหกสิบห้าองศาเซลเซียส เอ้ย เหมือนอันนี้เลยอ่ะ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
เพลงสั่งได้เพลงสั่งได้
day to you โอ้ย
ในแมสนะเราในแมสแต่ แต่
แล้วก็ไม่ใช่อยู่ไหน
อยู่
อีอะไรอ่ะ งงนะ
อันนี้อะไรเท็ดดี
เท็ดดี้ต่างหากหนุกปะ
หนูว่าวันนี้เราจะกลับมานะทุกคนเราจะไปอยู่กับช่องสามร้อยหกสิบห้าองศา
เย้ เย้ฟีจันพีท
ตอนนี้นะคะทุกคนเรากำลังจะกลับบ้านแล้วตอนนี้เราอยู่ที่หน้าอาคารเรียนสามแบบโอ้โหสวยเหลือเกิน
โอ้หญ้าก็เขียวเหลือเกิน
เออเขียวจนแบบดูปลอมอ่ะ
สุดยอด เอ้ย อะไรอะ
<laughs> ตอนนี้นะคะเราจะไปไหนกันคะ
<laughs> เดี๋ยวพาน้องฟิลไปส่งที่หอนะคะ เพราะว่าน้องเขาตาบอดมองไม่ค่อยเห็นก็เลยต้องไปส่งที่หอ
ไม่ใช่นะคะเราจะให้คุณแม่นะคะพาไปส่งที่บ้านนะคะเสร็จแล้วเราก็จะกลับบ้านเราจริงๆอีกทีหนึ่ง
อืม อืม เป็นเด็กดีไหมคะ กลับบ้านไปจะสัญญาเป็นเด็กดีกับแม่ไหมคะ
ไม่ค่ะเราก็จะ เราจะไปเที่ยวค่ะทุกคน
ทำไมอ่ะ
เราก็ไม่ต้องอยู่หรอกบ้านอะ
เออนี่ เดี๋ยวฟ้องคุณสันตินะ
อยู่บ่อยไม่ดี ไหนคุณสันติอีกแล้วพ่อหนูนะคะแบบพ่อหนูใจดีทุกอย่างยกเว้นแม่อันนี้นะคะเรื่องจริง
<chuckles> ใจดีทุกอย่างยกเว้นแม่ คืออะไร อ๋อ โอเค
<laughs> พ่อใจดี
ทำไมอ่ะ
อ่าแม่อะ
ขี้บ่นจัง
หน่อยหน่อยหน่อย
โอ้
แล้วพ่อหนูบอกว่าหนูอายุสิบแปดแม่ก็จะบอกว่าเอาอายุมาเกี่ยวอีกแหละแม่แหละ
ย ดูคลิปนี้ไว้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวอีกประมาณสองปีจะกลับมาดูอีกครั้งหนึ่งแล้วน้องฟิวก็จะรู้สึก อุ๊ย หนูไม่น่าพูดเลย
<laughs>
เขินจัง
ไม่ดูอ่ะเมมโทรศัพท์ตอนนี้ยังเต็มอยู่เลย
<chuckles>
ไอโฟน แปดกากมากนะคะทุกคนอย่าไปซื้อใช้
เอาลง YouTube แน่
ไอ ไอโฟนแบบ
เกี่ยวอะไร
ไอโฟน แบบกากมากนะคะแบบตอนนี้
โอ้โห นักเรียนนะคะ ทุกวันนี้ก็
ให้ซื้อ iCloud ทุกวันเนี่ยมันเบื่อมากเลยนะคะทุกคน
ใช่ค่ะ เปลืองตังค์ด้วยค่ะ
เด้งอยู่นั่นแหละ
มันไม่ใช่เรื่อง
เด้งอยู่นั่นแหละคนอยากจะถ่ายรูปก็ไม่ได้ถ่าย
ที่จะต้องซื้อให้ อุ๊ย
เมมก็เต็ม
เกี่ยวอะไรกับครูคะ
เมมเต็มอีกแล้ว
จับมือถือค่ะไม่ได้เลย เองก็แบบ อ่ะ เปิดสไลด์ละกล้อง ถ่ายนู่นถ่ายนี่ถ่ายอะไรก็ไม่รู้เหลือกี่วันเหลือกี่วัน
ไม่ คือผู้หญิงคนเรานะ ผู้หญิงเหลืออีกสามสามยี่สิบเก้าวัน
เหลือกี่วัน สาม โอ้ยี่สิบเก้าวัน
ใช่เพราะว่าวันนี้วันที่ยี่สิบใช่ไหมวันนี้วันที่เท่าไหร่
เย้ วันนี้วันที่
ยี่สิบ
ยี่สิบเหรอ
ใช่
สิบเก้า
เหลือสิบเก้าวัน
ยี่สิบก็ได้วันนี้วันที่ยี่สิบ
อีกสิบเก้าวันทุกคนเราจะได้ไม่ต้องอยู่โรงเรียนนี้ละ
สิบเก้าวันที่ไหนอะ ยี่สิบเก้าวันมั้งเหอะ
สิบเก้า เออยี่สิบเก้าตุลา
เออ อันนี้คือรวมวันหยุดนะ
ยี่สิบเก้าวัน ถ้าไม่รวมวันหยุดเหลืออีกแค่ประมาณสิบวันที่ต้องเรียน
อืม
แล้วก็ที่เหลือก็จะมีไปเข้าค่ายรอดอแล้วก็เอ่ม
นี่ก็จะไปเข้าค่ายเหมือนกัน
ไปไปด้วยกันไป ไปนอนที่โรงแรม
คนละค่าย
ไปไปด้วยกัน
คนละวันด้วย
ไปด้วยกัน
ไปดิ
ไปเป็นเพื่อนหน่อยดิ
ได้เดี๋ยวพาไป
ไปเป็นเพื่อนอะไปทาหน้าดำๆอีจะไปคลุกดินแล้วนะ
ได้เดี๋ยวไปด้วย เย้
อ
สีกปรกอ่ะฟิล
อุ้ย
รับไม่ได้
เออสกปรกอ่ะรัฐบาลกากมากเอ้ย
เฮ้ย อะไรอ่ะ
ติดตีด
<laughs>
ฮ่าฮ่า
ฮ่าฮ่า
มาบอยกลับแล้วเหรอเฮ้ยอย่าเสียงดังเพราะว่า
ถึงแล้ว โอ้ยอย่าเสียงดังนะ
ทุกคนอยู่ในหอนะคะทุกคน
เขาเรียนอยู่
คนกลับแล้วเหรอ
เพิ่งเข้าหอเมื่อกี้
แล้วสะพายกระเป๋ามาทำไม
เปลี่ยนสารเหรอ
ไม่แล้วสะพายกระเป๋ามาทำไม
อ๋อสวัสดีชาวโซเชียลแซม <laughs> มาไปแล้วผู้หญิงคนนี้
ไปเปลี่ยนสารใช่ไหมสู้ๆค่ะ
ใช่จ้าบ๊ายบายนะจ๊ะ
เออแล้วคนสะพายกระเป๋าไปไหนอะ
คือเพิ่งเข้าไปเอาบัตรที่อยู่ในถุงผ้าไง
แล้วก็สะพายกระเป๋าไป
แล้วก็ไม่ได้วางอะไร
ไปบ๊ายบาย ถึงหอแล้ว
ไปทำไมอะไปส่งข้างในปะ
ข้างในเลยเหรอ ยากไปอ่ะ ไม่เอาอ่ะ
โห
ขี้เกียจ ไปละบ๊ายบาย
เออฮะน่โดนครูพีทิ้งอ่ะ
เย่ทิ้งแล้ว
ทุกคนอย่าเพิ่งจบ